การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอด Line ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ ครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับ เราจะดูกันนะว่าดีไม่ดีอย่างไรนะครับ ก็ต้องดูจากดาวเจ้าเรือนก่อนนะ ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ คือดาวพระพฤหัสนะ พระฤหัสโคจรดีเราดีด้วยนะ พระฤหัสโคจรเสียเราเสียด้วยนะครับ จะเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะ ในหลายๆบุคคลในหลายๆท่านนะครับ พระพฤหัสนะครับของชาวลัคนาราศีมีนไปอยู่ในเรือนของการเงินนะนะเขาเรียกได้ว่าการเงินที่เราจะหาได้นะ แล้วสิ่งที่มันจะหาได้นะครับ ที่มันจะโคจรกลับมาเป็นเงินเป็นทองเป็นทรัพย์กลับเข้ามาให้เรานะครับ เกิดขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเราเองนะฮะ ปกติดาวพระพฤหัสเนี่ยก็เรียกว่าเป็นดาวช่วยนะ ช่วยคนนู้นช่วยคนนี้นะครับ แต่ดันเป็นเจ้าเรือนของชาวมีนไง ดังนั้นเนี่ยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยนะ ถ้ามีนจะรวยนะครับ ก็เกิดขึ้นจากปัญญาความรู้นะ การไขว่คว้าหาความรู้นะ การที่จะต้องกล้าได้กล้าลงทุนนะครับ อ่า ในส่วนส่วนนี้นะ เดี๋ยวจะใจเย็นๆนะ ไอ้คำว่ากล้าได้กล้าลงทุนเนี่ย เดี๋ยวจะมีตัวเบรกนิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าฟังปุ๊บรีบลงทุนเลยนะ อันนั้นไม่ใช่นะ อ่า ทีนี้ตัวดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ มันไปอยู่ในเริ่มต้นนะ จุดของการเริ่มต้นของการเงินนะที่ดีขึ้นนะครับ ด้วย ด้วยความรู้ความสามารถที่มันติดตัวมานะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนนะ ถ้าใครก็ตาม มีเขาเรียกว่ามีลูกหลานนะ ถ้าเรามีลูกหลานนะ เป็นชาวมีนเนี่ยนะ เราส่งให้เขาเรียนสูงๆนิดหนึ่งนะ พระราชดาวของการศึกษาไง ดาวของความเป็นการที่จะที่จะได้เงินมานะ จากการงานที่ต้องใช้ปัญญานะ การงานที่ต้องใช้วุฒินะ การศึกษาที่สูงๆหน่อยนะ สำหรับชาวมีนนะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ใครที่มีลูกมีหลานนะ ส่งให้เขาเรียนสูงๆเลยนะ นะ นี่เป็นเคล็ดลับเลยนะ แล้วจะ ไม่ตกต่ำนะ จะร่ำรวยนะครับ อ่า ตามดาวของลัคนาราศีมีนนั่นเองนะครับ จะเรียนไปทางดาวพระพฤหัสเลยก็ได้นะ สารตุลาการ อ่า แพทย์นะครับ ครูบาอาจารย์นี่นะ ก็ถือว่าดีทั้งสิ้นนะ แพทย์พยาบาล ครูบาอาจารย์นะ อ่า สำหรับชาวมีนนะ ก็ถือว่าดีทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ อ่า ค้าขายเป็นทูตติดต่อค้าขายกับต่างชาติต่างประเทศเนี่ยนะ อ่า โดยเฉพาะเรื่องของต่างประเทศเนี่ยนะ ชาวมีนเนี่ยนะครับ ถือว่าโดดเด่นนะ แล้วก็ดีนะ ยิ่งส่งจบนอกจบต่างประเทศเลยยิ่งดีนะ อันนี้ก็ถือเป็นหลักการนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ใครที่มีแนวโน้มดีนะ ที่จะสามารถนะครับ ที่จะศึกษาต่อนะ เพิ่มวุฒิของตัวเองได้ทำเลยนะ ในปี หกหก นี่นะครับ ยังเป็นโอกาสทองด้วยนะครับ ในการที่จะศึกษาแล้วได้วุฒิได้เกรดนะ สมหวังสมใจ รวมถือว่าได้วุฒิการศึกษาดีๆนะครับ มาเพิ่มเงินเดือนนะ มาเพิ่มรายได้นะครับ ให้กับลัคนาราศีมีนนะครับ เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังนะ ชาวมีนเนี่ยนะครับ ถ้าใคร อยากจะศึกษาต่อลุยได้นะทำได้นะครับส่วนการเงินการทองพระรหัสมาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับอ่าก็เรียกว่าจะหนักจะเหนื่อยจะได้เงินมาจะมากจะน้อยเนี่ยนะ ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะครับก็เพราะว่าตัวชาวลัคนาราศีมีนเองนั่นแหละนะครับอ่าก็เรียกว่าตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนนะเราจะหาทรัพย์หาเงินหาทองได้มากนะแต่เทคนิคนะครับในการหาเงินหาทองในส่วนของครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นว่าสมมติเราเป็นครูอยู่ แล้วก็สอนพิเศษนะเรามีความรู้ด้านใดก็แล้วแต่นะแล้วก็เปิดสอนพิเศษนะอ่านี่ก็ได้เงินได้ทองได้ทรัพย์กลับเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับมาเพราะว่าดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือนของการเงินไงการใช้ปัญญาความรู้ที่รู้ลึกรู้ทางนะรู้เฉพาะด้านรู้เฉพาะทางนะครับโดยที่คนอื่นเขาทำไม่ได้นะ และนี่นะครับกลุ่มสายอาชีพที่นะครับลอกเลียนแบบได้ยากนะ เราจะประสบความสำเร็จนะเช่นว่าเรามีความรู้ด้านใดด้านหนึ่งชัดเจนนะคนอื่นก็จะมาลอกเลียนแบบเราได้ยากนะเราเอาวิชานี่แหละไปเปิดสอนขายนะ ก็ทำเงินทำรายได้ได้นะเพราะนั้นเป็นช่วงจังหวะหาเงินหาทองเป็นช่วงจังหวะร่ำรวยเลยนะให้กับชาวลัคนาราศีมีนอยู่นะครับ ที่มีนบอกว่ามีหลายๆคนเถียงไงอ้าวทำไมมันไม่ได้รวยตามนั้นนะ อ่าที่ผ่านมาเนี่ยพระหัสมาอยู่มาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะ นี่ครึ่งมาผ่านมาจะครึ่งปีแล้วนะที่ผ่านมายืนฉันยังไม่ได้รวยเลยนะไอ้ประโยคนี้เราก็ต้องแก้นิดนึงนะว่าดาวพระราหูว่ามาจากภพวินาศอ่ะของดวงชะตาวินาศแปลว่าอะไรล่ะนะเสียหายใช่ไหมเราแปลง่ายๆก่อนฟังชื่อก็ดูไม่ดีแล้วนะเพราะฉะนั้นชาวมีนเนี่ยนะครับ โดนวินาศนะนะครับจากดาวพระราหูนี่แหละโคจรเข้ามา ทำลายทรัพย์ นะทำลายเราหลายๆอย่างนะเช่นว่าเดี๋ยวอยู่ดีๆขับรถนะรถจอดอยู่ดีๆคนเมามาชนนี่อย่างนี้นะโดนพวกนี้มาแล้วนะครับอ่าคนที่เป็นอันธพาลนะหรือว่ามีคนที่เป็นญาติพี่น้องนะครับ ไปทำเรื่องไม่ดีไว้นะเราก็ต้องไปเสียทรัพย์ช่วยเขานี่นะมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมีนเองเนี่ย จะต้องนะครับใจแข็งบ้างนะเวลาช่วยใครนะไม่งั้นตัวเองจะเสียหายนะครับอ่าอย่างบางทีเรื่องอื่นเรื่องดีๆก็ได้นะเช่นว่าชาวมีน นะอยู่ดีๆก็มีโรคมีภัยนะเจ็บป่วยเข้ามาได้เนี่ยนะครับอ่าเนี่ยนะแล้วก็จะมีแบบเขาเรียกคนนู้นคนนี้นะเจ็บป่วยเนี่ยนะแล้วก็ต้องไปช่วยเหลือเขาเนี่ยนะครับอ่าพี่น้องเจ็บป่วยเพื่อนเจ็บป่วยอะไรนะอ่ามีโรคมีภัยแล้วก็ต้องไปช่วยเหลือเขานี่มันจะเป็นการเสียทรัพย์ที่ ไม่ได้ตั้งใจนะอยู่ดีก็เกิดขึ้นนะครับแต่มันก็เป็นความจำเป็นที่ต้องไปช่วยเขานะอารมณ์ประมาณแบบนี้นะครับยังคงมีอยู่นะอ่าตลอดทั้งครึ่งปีหลังเลยยังไม่หลุดยังไม่พ้นเลยนะครับอ่าทีนี้เนี่ยนะครับ ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะเขาจะเดินเพี้ยนๆหน่อยนะ แต่ก็ไปเพี้ยนในลูกระวางจากกันแหละนะก็จะเป็นเรื่องราวแบ่งแยกกันออกไปนะครับอ่าทีนี้การที่ดาวอย่างที่บอกเลยถ้าพระฤหัสดีเราดีพระฤหัสเสียเราเสียนะก็ต้องมีช่วงบ้างแหละนะครับที่ว่า ชาวลัคนาราศีมีนนะจะต้องระมัดระวังความเจ็บป่วยนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะที่จะเกิดขึ้นนะครับหรือถึงในเรื่องของความเครียดนะเครียดนิดหนึ่งนะครับอ่าก็จะมีเกิดขึ้นได้นะก็จะอยู่สักช่วงอ่า กันยาเป็นต้นไปนะสิงหานะความจริงมาตั้งแต่สิงหาแต่ขอตีไปกันยาเลยนะเพราะเพราะว่ามาปลายปลายสิงหาแล้วนะอ่ากันยาตุลานะครับ กันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยนะอ่าพอพ้นพฤศจิกาไปปุ๊บมาถึงจะพ้นเคราะห์พ้นโศกหน่อยนะชาวชาวมีนนะเพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของอ่าความเจ็บป่วยสุขภาพของตัวเราเองนะรวมถึงว่า บางครั้งเนี่ยนะครับอ่าอย่างคนรอบตัวนะมีความวุ่นวายเห็นเห็นเขาทะเลาะกันอยู่เงี้ยนะเราเข้าไปห้าม โดนลูกหลงได้นะปีปีนี้นะเพราะเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ารักตัวเองมากหน่อยแล้วกันนะครับมาครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีมีนนะไม่งั้นนะเดี๋ยวจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะอย่างเช่นที่บอกไปนะเขาทะเลาะกันอยู่เราเข้าไปช่วยเขานะเราโดนเองได้นะครับนั่นนะจะเข้าทางอะไรก็ต้องดูดูช่องดีๆแล้วกันนะหาทางหนีทีไล่ดีๆแล้วกันนะครับแต่เรื่องเงินเงินเรื่องทองทอง หาได้อยู่นะ ไม่ต้องกังวลใจไปยังหาได้อยู่ที่ดาวในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับมีข้อดีด้วยนะมันเป็นดาวเศรษฐีด้วยนี่นานะครับเพราะพระรหัสยืนโคจรมาเป็นราชาโชคนะครับมาจากทั้งเรือนการงานมาจากทั้งเจ้าเรือน ตัวเราเองนะครับนะนั่นทั้งงานทั้งหมดงานคืออะไรล่ะนายหน้าค้าขายที่ดินไงนะใครเกิดมีนค้าขายที่ดินรวยไหมรวยนะครับอ่าเป็นพวกคนขายยานะเซลล์ขายยา นะขายเครื่องมือแพทย์อย่างเงี้ยนะครับอ่ามีคำว่าขายนะเกิดขึ้นนะ อ่านี่ดีนะถ้าขายที่ดินเป็นนายหน้าขายที่ดินขายที่ดินตัวเองนะขายเครื่องมือแพทย์นะติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาตินะครับนำสินค้านำเข้าส่งออกเงี้ยนะโอ้โหชาวมีนี่รวยรวยไม่รู้เรื่องเลยนะรวยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะครับบางทีทำการเกษตรก็ได้นะเอ๊ะทำไมไปทางนั้นอย่างเดียวอาชีพการเกษตรก็มีนี่นะขายอะไรล่ะขายทุเรียนนะเห็นไหมได้เงินได้ทองนะอันนี้อันนี้ผลไม้แนะนำเฉยๆนะแต่ว่าถ้าเรามีความรู้อื่นๆแล้วก็ ทำได้นะครับอ่าหมายถึงว่าขายให้กับชาวต่างชาติต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็จะมีเรื่องดีๆด้วยนะจากเรื่องที่เสียเนี่ยนะเพราะเป็นดาวให้คุณนะมันเป็นดาวที่ส่งคุณดีๆนะให้กับดวงชะตานะนำเข้าส่งออกบางทีทำขนส่งเนี่ยได้เงินจากการขนส่งทางไกลนะครับอ่าอย่างนี้นะก็มีข้อดีเข้ามานะในหลายๆอาชีพด้วยนะก็ถือว่าร่ำรวยกันไปเลยนะอ่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก็อย่าลืมอย่างเดียวแหละว่าถ้าบางทีนะครับ ใครก็เดือดร้อนนะ มาขอยืมเงินเรานะอ่าเราให้ยืมไปปุ๊บนะ เราคิดว่า เราช่วยเขาแล้วกันนะครับเพราะโอกาสที่จะได้คืนหรือว่ามีปัญหามีคดีทางการเงินน่ะมันมีอยู่ไงนะเขาเรียกว่าจะรวยก็รวยนะแต่รวยแบบเขาเรียกว่ามีต้องใช้ความระมัดระวังอ่ะนะใช้ความระมัดระวังหน่อยจะไปหุ้นกับใครจะไปร่วมกับใครนะบางทีคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนั่นแหละนะนำพา การหลอกลวงมาให้นะเพื่อนสนิทโหคบกันมายี่สิบปีสามสิบปี นะ ไม่ได้เจอกันนานนะผมมาเจอกันทีนี้กันนะนะพอมาเจอกันปุ๊บนะกลายเป็นว่ามาชวนทำอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเราไม่รู้ลึกรู้จริงเนี่ยเสร็จนะเพราะมันเป็นดาวของความรู้ลึกรู้จริงนี่ดาวของปัญญาเนี่ยนะในการหาเงินหาทองนะครับอ่าเพราะนั้นเนี่ยนะครับจะทำอะไรรู้ลึกรู้จริงนะแล้วก็จะรอดนะปลอดภัยเพราะมีเก่งอยู่แล้วนะดาวพฤหัสนะ ดาวที่ใครๆก็ต้องมาเป็นที่พึ่งนะครับเราเป็นเหมือนร่มโพล่มไทรให้กับคนอื่นเขา ดาวในลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าพอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางครั้งเนี่ยนะ อ่าพยายามนะต้องควบคุมนิดหนึ่งนะอย่าไป อ่าเขาเรียกว่าจะไปก่อหนี้ก่อสินนะนะ ไม่งั้นนะจะเกิดหนี้ก้อนใหญ่นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะส่วนใหญ่จะหลักๆอยู่เรื่องการเงินแหละเดี๋ยวพอช่วงตุลาคมนะครับดาวใหญ่ๆนะนี่ย้ายเห็นชัดเจนนะไม่ได้ย้ายในระวางจักรและ ย้ายเห็นชัดเจนเลยคือดาวพระราหูถูกไหม พระราหูเนี่ยนะครับนะจากที่โคจรอยู่ในเรือนการเงินเราอะนะทำให้เราเสียหายถูกไหมมีเรื่องเสียหายนู่นนี่นั่น จะโคจรมาทับลักนะครับ เรือนชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะ ตอนที่พระราหูมาทับลักเนี่ยก็ต้องมีทั้งข้อดีข้อเสียแหละนะช่วงตุลาคมนะ ข้อดีคือว่าอะไร ถ้าเรานะเปลี่ยนแปลง นะย้ายตัวเองอะนะราหูมาแล้วไงมาจากวินาศใช่ไหมวินาศมาก็ จะเอาตัวเองไปจำนองเหรอมันก็ไม่ใช่ถูกไหมแต่หมายนั่นหมายถึงว่า เราไปศึกษาต่อต่างประเทศ นะไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่ที่ไกลอย่างเงี้ยนะเออเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะอ่าจากอยู่ที่นึงไปอยู่ที่นึงเงี้ยนะครับ หรือว่าทำอ่าตัวเองเนี่ยนะไปเป็นผู้ค้านะผู้ค้าอะไรเงี้ยนะครับติดต่อค้าขายไม่ได้ขายตัวตัวเราเองนะหมายถึงว่าขายที่ดินนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยนะ ก็ถือว่าจะเป็นเรื่องดีเข้ามาด้วยนะครับเพราะนั้นนะครับหลังจากราหูมาทับลักนะใครที่มีโอกาสทำงานกับบริษัทต่างชาติต่างประเทศดีศึกษาต่างชาติต่างประเทศดีนะเพราะท่านมาตอนที่กำลังดาวเราอะนะคือดาวพระพฤหัสอะยังยืนแข็งแกร่งอยู่ไงถ้ามาตอนที่ดาวเราอ่อนแอเนี่ยเละเลยนะมีนี่เละร่วงแบบเป็นระเนระนาดเลยนะแต่บังเอิญว่าพระราหูที่เข้ามาเนี่ยไม่มีกำลังด้วยแหละนะครับเข้ามาอยู่ในในกำมือเราเหมือนลูกไก่ในกำมือ แต่แล้วดาวเจ้าเรือนเรานะไปก็คราวนี้ก็จะหากินคล่องและหาเงินคล่องแล้วนะพอพระราหูออกจากเรื่องของการเงินนี่นะมาทับลักนะครับอ่านั้นการทำมาหากินเงินทองก็จะหาคล่องขึ้นมันจะมีความโปร่งใสมากยิ่งขึ้นอะไรที่มันคลุมเครือมันก็จะจบลงไปนะนี่ก็ต้องหันกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเองแทนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวพระราหูยังไม่มาทับลักนะครับเรารู้แล้วถ้าท่านมาทับลักเนี่ยนะครับบางทีเราจะมีความปวดหัวนะความเครียดโรคเครียดโรคปวดหัวนะโรคภัยไข้เจ็บบางทีหลายๆอย่างนะเข้ามาปะปนกัน เราก็ต้องทำงานไปนะหาเงินไปดูแลตัวเองไปด้วยนะครับเริ่มบำรุงดูแลตัวเองได้เลยนะครึ่งปีหลังนี้นะครับเตรียมรับภาวะที่พระราหูมาทับลักแต่ไม่ได้ป่วยหนักหรอกนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนเราพระราชเนี่ยยังคงหาเงินหาทองได้นะอย่างเต็มที่เต็มกำลังนะแต่พระราหูเนี่ยนะมาอยู่กับเราในระยะยาวไงไม่ได้มาอยู่สั้นๆนะครับแล้วก็เหมือนแบบว่าเรารู้แล้วนะพอท่านจะเข้ามาแล้วก็เตรียมนะครับเตรียมร่างกายเอาไว้ให้ดีๆนะให้พร้อมเพราะยังไงพระมฤตยูก็โคจรดักหน้านะพอมฤตยูโคจรถึงราหูราหูถึงมฤตยูเนี่ย บางทีติดเชื้อโรคเชื้อภัยได้ง่ายนะแต่เรื่องของต่างประเทศอย่างเงี้ยนะดี ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ มาเกื้อหนุนทุกๆดวงชะตาให้มีแต่ความร่ำรวยประสบความร่มเย็นมีความสุขในเรื่องของความรักมีการเงินที่มั่งคั่งตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ